ครับมาจองทริปล่องเรือ
เดี๋ยวนั่งกับให้ เดี๋ยวนั่งกับก่อนเลือกเลย
นี่ไงพี่เติ้ล พี่เติ้ลไปกับพลอยอ่ะเขาที่ต้องไปกับ แล้วไม่ได้คือ
อยากนั่งบอลลูนนะ มา
พี่ว่าซื้อไม่บนเล่นจะคน
น้องพลอยมาเที่ยวที่ไหน
วันนี้มาวังเวียงค่ะ
โอ้ดีครับเป็นนางเอกเรา นางเอกช่องเรา บรรยากาศนะครับ
แล้วเราจะมาขี่มอไอขี่รถ
ไปเอาเงินเป็น
ขับยากเหรอ
ขับรถ ไม่ได้เก้านี่แหละ แต่เกียร์มันขายหวานรถต้านะเด็ก
ปีนเครื่องวะ
ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วครับ เดี๋ยวรอซื้อทัวร์เสร็จแล้วก็จะรอ ทางทัวร์เพิ่นมารับนะครับ ไปล่องแพ นะครับ อันนี้ก็จะมารออยู่หน้าโรงแรมนะครับ ผู้ใดไปซื้อทัวร์อยู่ กับ กลุ่มเพิ่นแล้วก็ สามารถมารอเลยครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานเพิ่นมารับนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศหน้าโรงแรมครับ มาแล้วครับ รถขึ้นเรือครับ ไปล่องแม่น้ำซอง ครับ เอาไปจองทัวร์แล้วก็ รอนะครับ อยู่หน้าโรงแรมเพิ่นก็จะมีรถมารับนะครับ ตกคนละ 80,000 กีบนะครับ
นั่น
ติดตามนะครับติดตามทริปการเดินทางเที่ยววังเวียงล่องแม่น้ำซองได้เลยครับผม ไปไหนครับ ไปไหนลูก ไปเล่น
ไปเรียนครับ
ไปเล่นที่ไหนครับ ครับบรรยากาศนะครับ มีกระเป๋าให้ครบซูชิไม่ครบนะครับผม นี่ครับ น้องพลอย น้องกีฟผู้ร่วมเดินทางนะครับ พายเรือแม่น้ำซองนะครับเนาะนี่บรรยากาศนะครับเดี๋ยวลงนะครับ
เอาเบียร์ปะ
ลงเรือก่อน
เออลงเรือก่อน
เดี๋ยวสิยกเรือบ่รอด
ไอ้
เดี๋ยวติดตามบรรยากาศตอนที่เฮาไปล่องเรือเลยครับผม อันนี้ก็จะนะครับเส้นทางนะครับ
เราต้องถ่ายรูปก่อนลงเรือ
ไป ลงเรือนะครับอันนี้คือเส้นทางนะครับเข้านะครับ
ขอเดียวกูขอเยี่ยวก่อนนะเนี่ยขอเยี่ยว
บรรยากาศการเดินทางครับพี่น้องครับ เบิ่งมาน้ำกัน ก่อนที่เราจะไปล่องแพนะครับหรือล่องเรือในคายักตรงนี้นะครับ บรรยากาศเดินทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับถึงแม่น้ำซองแล้วพี่น้องครับข้างหน้าก็จะเป็นการพายเรือนะครับ นี่ครับ พามาชมบรรยากาศครับ ที่พนักงานทัวร์ก็จะ พาเฮามาตรงนี้แหละครับ ไปชมบรรยากาศน้ำกันครับ นี่ครับบรรยากาศแม่น้ำซองนะครับ กิจกรรมนะครับมื้อแรกในการล่องเรือมื้อนี้นะครับ ไปติดตามชมกิจกรรมเฮาได้เลยครับผม บรรยากาศครับผมก่อนที่จะเอาเรือลงครับ <laughs> พี่น้องเบิ้งครับ
แล้วเราบอกเราเอาออกอีก
นี่นะครับมันจะล่องเรือลงไปตรงนี้นะครับล่องเรือลงไปจนฮอดโรงแรมเดี๋ยวพักไปแล้วครับพี่น้อง นะครับมีน้องๆทางสปป.ลาวคนท่องเที่ยวครับ
ไปลองแกง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เติ้ล
อันนี้เขาเรียกอะไรครับไกด์ครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับ น้ำซ้อม
แม่น้ำสอง
ใส่เสื้อมี
นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับก่อนที่เขาจะล่องแพแม่น้ำซอง ไปกับน้องแม็กครับ นี่ครับสมาชิกเรา
เอาตอนเธอมาเล่นเธอเล่นอยู่ไหน ทางนี้เลยใช่ไหม
ว่ายังไงครับสมาชิกว่ายังไงครับ
กุดมากเลยครับ น้องนนท์บ๊ายบายกล้องแล้วลูกบ๊ายบาย
บรรยากาศนะครับ
ป้าป้า
คลิปวันนี้ โอ้โหนางเอกช่องเรา
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
มาก็จุ่มเหมือนกันนี่ไงนี่นนท์นี่ดูนี่ดูอาพลอยดูอาพลอย
เออนี่ไง มองนนท์นนท์นะ
อุ้ยตรงนี้สวยมาก
หาเรา ด้านนี้หันมาหาเราถูกแล้ว
โอเค
จับให้จับแบบนี้ หัน
อ๋อพี่เติ้ลนี่ไงเขา
พาย พายแบบนี้พายปกติเนาะซ้ายขวาซ้ายขวาแม่น ไปตรงๆ ถ้าพายซ้าย สองทีก็จะหันไปทางขวาพายขวาก็จะหันซ้าย แล้ววิธีเบรกเรือแบบนี้ เบรกดันแบบนี้ ดันซ้ายหัวเรือก็จะหันซ้ายเลยดันขวาหัวเรือก็จะหันขวาเลย โอเคเนาะและอีกอันนึง
พี่น้อง
อีกอันนึงก็คือ
ผมมีคนถ่ายคลิปให้ครับ มาลองอยู่สองคนผมต้องขออนุญาตนะครับปิดคลิปตอนเท่าตอนนี้ก่อนนะครับผม
วาง
เดี๋ยวไปลองก่อนครับ
หน้าเรือ
บอตันเรือพลิกแน่นอนนะครับ ไปครับพี่น้อง
น้องนนท์บ๊ายบาย เรียกแม่ดิเรียกแม่ดิ
นอน
เรียกแม่เรียกแม่เร็ว
ล่องเรือแม่น้ำซองครับผมบรรยากาศนะครับ ไพ่บ่เป็นครับพี่น้อง
ตามตะฟังแล้วนึง
ว้ายมีบทมีบท
โอ้ย
อุ๊ย
น้องพลอย
อุ๊ย พี่เต้นถ่ายน้องพลอยหน่อย
เว้ย
นอน
นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
ไม่รัก เอาปะ
บ๊ายบายลูก เป็นยังไงครับสนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ ชอบไหมครับ ชอบ
เอาอีกปะเอา
เฮ้
เอ้ยแต่น้ำเย็นมากเลยอ่ะ ชอบมากเลย
นน
อ๋อตรงนี้เป็นร้านอาหารเหรอ
เราปล่อยอะไรเท่บังคับให้พี่หน่อย
เออผมบังคับอยู่
บรรยากาศนะครับผม นี่ครับบรรยากาศล่องแม่น้ำซอง กับคัดท้ายคู่ชัยเฮ้ยเอาดีนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอเคครับผม ได้อยู่ได้อยู่ นี่นะครับบรรยากาศนะครับล่องแม่น้ำซอง ไปเรื่อยๆครับ เข้าน้ำกันล่องแพนะครับแล้ว นี่ครับโอ้โห สนุกสนานครับล่องแพแม่น้ำซอง
เดี๋ยว
เอา
ความให้แน่ความให้แน่
เฮ้ นี่ครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า zipline ครับพี่น้อง
จุดเริ่มต้นจะแม่นอยู่เสานี่แล้วก็ขี่มานี่
ครับ แล้วก็ยาวไปเลยครับ
ขี่อ้อมไปทางนั้น
อินเตอร์โซน
อากาศครับเล็กน้อย บรรยากาศที่แม่น้ำซองครับเป็นร้านอาหารครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการล่องแพนะครับการล่อง บนแม่น้ำซองนะครับให้พี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับนี่ครับ พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับเพิ่นกะมีการมานั่งกินตรงนี้นะครับนี่ครับโอ้บรรยากาศขึ้นครับ นี่ครับโอ้เสาร์อาทิตย์ครับมีคนมาเที่ยวหลายครับผม ครับบรรยากาศ สดๆให้พี่น้องนะครับได้ชมกันนะครับอันนี้เป็นซัม โซเมมบรีนะครับสะพานนะครับ เป็นสะพานข้ามภูเขาปูนนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับพี่น้องครับ เป็นร้านอาหารครับ ชมบรรยากาศกันต่อครับผมริมแม่น้ำซ่องครับเมื่อนี้ครับผมนี่ครับล่องแพแม่น้ำซ่องครับฝนตกครับ
อ๋อเราไม่ทันเขาล็อกไป
เย้
หลบฝนละ
นี่ครับฝนตกครับพี่น้องครับผม <laughs> ล่องแพ โอ้ย เจ๊
คือซ้อมันจะผ่านทางนี้สิ
แต่มันมัวว่ะ
มอไซค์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 
คนลาวเขาไม่รู้
มั่วมากเลยมึงเนี่ยโอ้
อยู่ไหนอ๋อโอเค
ย โอ้สุดยอดครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ล่องแพฝนตกครับพี่น้องครับครับ บรรยากาศ เอาครับ มาหลบฝนจะเข้า
ด้วยชีวิต
เมาครับ เมาครับเมาครับ
ฉันจะทำทุกทาง
นนท์บอกหลับแล้ว
ด้วยนาตี
ถ้าโทรศัพท์ล่วงไปนี่ไม่ต้องหา
กลางแม่น้ำซองครับ บรรยากาศครับพี่น้องฝนตกโอ้โห สุดยอดครับ เรียบร้อยครับผมจบทริปพายเรือนะครับพายับนะครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่เฮา เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการพายเรือพายับนะครับ มาโดยสายฝนครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ใดอยากจะ มาเที่ยววังเวียงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมในทาง Facebook พ่อหนูพาเที่ยวได้เลยครับผมครับสวัสดีครับ